ป้ามาอีหยังน้อนี่เนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเปิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่ฮู้ว่ามาหยัง <laughs> มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า จ้าอีมาอยู่เอ้าจะมานั่งอยู่ไสเฮือนคนบัดนี้เฮ้ย หรืออยู่ไสนี่ฮะ เฮือนคนหรืออยู่ไสสังเกตให้พี่น้องสังเกตเบิ่งรอบๆ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ลมเย็นเย็น
พายคิวมาหมอ
ตอนนี้พาคิวมาหาหมอพี่น้องเอ้ย
สักวัคซีน
ซักวัคซีน
นั่งถามหมอ
แม่นไอคิวนอนตอนนี้
คิวนอนหลับ
คิวนอน
ถามหมอกำลังมาหมอกำลังมาแล้วเนาะ หมอยังขี่รถมาอยู่
คิวนอนตอน ลมพี่น้องเอ้ยคือนี้เช้ายามเดือนหนึ่งเดือนสองป้าสมาลมแฮงเถอะเลย ห้องหมอเพิ่นก็สะอาดเกลี้ยงกริบเลย
ไม่ใช่เกิดมาเกิด เกิดมาเกิด
ตอนนี้หมอเพิ่นก็ยังบ่ได้มา
กระทู กระทู
เขาเจ้าทูเขาเจ้านอนไหนเขาเจ้าเมื่อเนาะ เขาเจ้าทูเปลี่ยนก็สิแม่นเปลี่ยนกะกันทูไปยังอ่ะ
นอนชูมือให้กับนั้นและทู
อืม
คืนเกาะ
<laughs> เขินก็เฮ็ดลิ้นไปสั่นๆแล้ว ผมข่อยคือฟูแห้งแท้วะ อากาศมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยแดดแห้งหลายแดดแดด ยกครัวลูกขึ้นนี่เฮ้ย มันก็อ่อนละถ้วย
นี่เลย
<coughs> จึกใส่หมอเพิ่นบ้านไกลเนาะเพิ่นละมา ยังบ่ฮอดสงสัยหรือแนวใด
มาครับนาย
แม่น
เป็นชะตา
ข้อยก็เจ็บตามื้อนี้เราบ่ได้ไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เมื่อยไปแล้วไปหา2-3มื้อโอ้ยจะสิเป็นลมเป็นแล้ง
นำคามมาดอง
เอามาคำมาดองบ่ อยู่บ่เป็นว่าซั่นๆ ไปกันอยู่บ่ได้
ยังหน่อยมองมาได้
แม่น
บุมาเพียง พันหอดเถอะ
จักผมข่อยหั้นนะมันคือเป็นแนวนี้วะ พี่น้องเอ้ยผมก็ ก็รู้สึกอัน
หนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้ว
ที่ทำพอไอคิวพี่น้อง ไม่ใช่เลยนะ <laughs> ก็รู้สึกว่า น้องคำมาอยู่พี่กับอยู่พุ่นเป็นอะไรแบบอยู่พุ่น แบบไม่จะมาอยู่พี่ผู้เดียวว่าซั่นซะ คนมาอยู่ผู้เดียวเนี่ยหอบติ๊บข้าวไปกินอยู่แถวกลางบ้าน
อ้าวกินผู้เดียวเนาะมันก็บ่แซ่บ มาลองกินอยู่กลางบ้าน
ย่าเพิ่นก็บ่มาเนาะ ย่าเพิ่นก็บ่มาพี่น้องเอ้ยมีแบบพอไอคิวกันเนาะ พ่อเจ้าก็บ่ได้มาบ่อย พ่อของเจ้า บ่ได้มาแหวจักเทื่อบ่
บ่มันอยู่แต่ป่า
บ่ได้มาหาเลย
อยู่แต่ป่าแต่ดง
อืม แบบเลิกกันนั่น10ปลายกว่าปีแล้วเนาะแม่นบ่
อืม
เลิกกัน10ปลายกว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็
โอ้20กว่าปีแล้ว
ทราบบ่
เลิกกัน
อืม20กว่าปีแล้ว
แต่ความท่านเกิดเลิกคนแต่แม่ข่อยมาน
โอ้ แนวนั้นบ่
แต่เรามานข่อย
อืม
บ่ทันออก
โอ้เลิกกันแต่มันยังบ่เห็นว่า
25 ปีแล้ว
น้อยๆพุ่นเนาะ
25 ปี
25ปีแล้วเลิกกันไปนะป๊าดก็ถือว่าเฮิงเติบเลย25ปี
เลิกแต่แม่ยังถือพา
อืม สาเหตุพ่อน้องไอคิวกับแม่เลิกกันพี่น้อง
อยู่นำยายบัด
เพิ่นอยู่นำยายที่ปัจจุบันแหละที่ว่ากินข้าวกับซุมเฮาคุมื้อนี่แหละเนาะ ว่าลุงอาจสิ
อยู่นำยาย
อืม เลิกกันละ20กว่าปี25ปีเนาะ
อืม
แล้วก็ย่าเพิ่นก็มีแฟนใหม่หรือว่าอยู่มีแฟนใหม่แต่เฮิงแล้วเพิ่นก็ไปอยู่ไทยพู้นเนาะ
อืม
อยู่อั่น อิหยังวะอยู่ไสน้อเพิ่นอยู่ไส
แถวอีสาน
แถวอีสานแหละพี่น้องเอ้ยอยู่แถว ปทุมราชพี่น้องเพิ่นอยู่ปทุมราช
แล้วไปเฮ็ดรับจ้างเฮ็ดสวนมัน หาขุดมันรับจ้างหาเฮ็ดตัด้อ้อยรับจ้าง
รับจ้างอยู่ซน โอ อาๆ
คันยามเฮ็ดอ้อยก็หาขุดตัดอ้อย ยามขุดมันก็ขุดมันยามปลูกมันก็หาปลูกมัน
อืม
รับจ้างไปเลย
<coughs> เพิ่นดุพี่น้องเอ้ยเพิ่นขยันเพิ่นเป็นคนขยัน
หารับจ้างขุดมันขุดหยัง
อืม
ถางหญ้าสวนมัน
แม่น เพิ่นบ่ได้อยู่บ่ได้เซาดอก
จ้างอิหยังก็ไปเบิด
อย่างเงี้ยเพิ่นก็ไปเบิด ก็เลยแบบอันเรือนก็บ่อยากค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะ ขาดพ่อแม่ก็คือแบบขาดความอบอุ่นว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย คันน้องคำเมือนี่ก็เรือนก็เงียบอีก น้องคำมาให้จ่มใครแน่เนาะ ค่อยจ่มให้ฟังเนาะ เจ้าว่าบ่
ยายแล้วก็คือมาอยู่บ้านเหนือเนาะเจ้าเมือง
แม่น
แล้วมาอยู่นำไอคิว
แม่น
เลาเข้าลานใหญ่ ลงมาม่วนนำลาน
เพิ่นมาลงมาหลิ้นมาหยังซื่อๆมาชั่วคราวแล้วเพิ่นก็เมือ มาอยู่เรือนเพิ่นเพราะเพิ่นก็มีเรือน
ลามาอยู่เลาก็บ่อยู่เลาก็เมือ
แม่น เพิ่นมาอยู่นำหลานเพิ่น ย่าเฒ่าอันนั้นก็คือย่าเฒ่าพี่น้องเอ้ยย่าน้องคำนี่ก็คืออยู่เมืองไทยพู้นแหละ
ยายแท้ก็อยู่เมืองไทย
แม่นย่าแท้ๆคืออยู่เมืองไทยเพิ่นก็บ่ได้มาเพราะว่า ทำงานอิหยังรับจ้างรับบ่ายนั่นแหล้
มารับจ้างมาว่าก็บ่มีเวียกมีงานเฮ็ด
วเพิ่นก็
มาอยู่ซื่อๆเด้ ไปพุ่นไปหารับจ้างอยู่พุ่นก็
แม่น
เขาจ้างเฮ็ดหยังก็ไป หาขุดมันขุดหยัง
คือน้องคำก็พาแต่พ่อไอคิวกับอันไอคิวไปหาหมอแล้วก็เงินคำก็บ่ได้บ่มี
อืม
เงียบ เพราะว่าส่งโลงศพก็ บ่ได้ส่งมาสิเป็นเดือนแล้วบ่เนาะ
บ่มีงานแล้ว
บ่มีงานสิเป็นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิดงาน อยู่ซื่อ
แม่
ๆหาอยู่หากินไปวัน
นั่งอยู่ซื่อๆ หมอเพิ่นคือยังบ่มาอยู่เนาะ
จัก มาบ่ทันฮอด
อืม
เขาเจ้ามาแต่ไกลหมอก็
ย่าเลาก็โทรมาอยู่
โทรมาอยู่
แค่แต่มีเรือนปลูกข้างๆแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็แค่แต่มีแบบใกล้ๆเนาะก็อบอุ่นแหน่บางทีก็ เพิ่นก็มาหลิ้นมาหัวแหน่กับไอคิวนั่นแหละมาหาไอคิว แล้วซั่นก็แฮ่งสิเงียบ เรือนแฮ่งสิเงียบเนาะ
เริ่มแดดแล้วเดะ
อืม
สิแดดจักมื้อแล้ว
สองมื้อนี้แล้วเดะ สองมื้อนี้แล้วแดดกัน
คำแดดหลายมื้อไคอยู่
แม่นเฮ้ย
สิได้สบายทาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สะดวก
เฮ้ย
เออเมื่อบ้านป่าเด้อพี่น้องแดดหลายมื้อเมื่อบ้านป่าแล้ว
งัวมันจะออกมา แม่นสิได้เมือบ้านปลายพี่น้องเอ้ย
ทางแห้งบ่เลยพังทางแห้ง
ไอคิวน่ะสิได้ ฮอดวันเกิดไอคิวเลยเด้อป้าลุงเด้อสวันเกิดไอคิวแล้ว
ทางยังเปื้อน
วันเกิดไอคิวนี่ก็คือว่าวันที่7ตุลาเนาะแบบวันครูแห่งชาติลาวว่าซั่นซะพี่น้องวันที่7ตุลานี่สิเป็นแบบ
อีกจักมื้อวันเกิดไอ้คิวน่ะที่ห้าอยู่ยังสองมื้อ
ยัง2 วันเองวันเกิดไอคิวนะสิครบรอบปีหนึ่งแล้ว
อื้อ
นางยังบ่ย่าง นางยังบ่ย่างอยู่พี่น้อง สิครบรอบวันเกิดไอคิวเนาะ
อีก2 วัน วันเกิดไอคิว
แม่นอีก 2วันวันเกิดไอคิว
นับจากมื้อนี้ นับจากมื้ออื่นมื้อฮื้อไป
แม่น ครบรอบปีแล้วเด้นี่
มื้อฮื้อ
ครบรอบปีหนึ่ง
วันยัง วันพุธ วันพฤหัสวันศุกร์
มันเป็นหยังมันคือยังบ่ยากอยู่เว้ย
วันศุกร์วันเกิดไอคิวนะ
มันบ่ถึงอย่างๆบ่มันคืองานแท้วะ
สิฮอดแล้ววันศุกร์
คืองานแท้คือบ่ดอเนาะ
พฤหัส พุธพฤหัสศุกร์
อืม
วันเกิดไอคิว
ไอคิวแม่ก็บ่ได้ซื้อหยังให้ดอกบ่มีเงิน
อืม
มีแต่ ผูกแขนให้ ก็ย่า ซื้อขนมมาก่อนหนึ่ง
อืม
กินบ่ได้ไอคิวกินบ่ได้
อืม
เมื่อหาบ้านป่าพุ่นแหละวันเกิดไอคิว มาลิ้นอยู่พุ่นแหละ ยายพี่ก็เงียบเลยเนาะ สิเพิ่น
อืม
9 โมงแล้ว โดย
อืม
อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำที่ได้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไปสบายดี